สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูแนนนะคะ ในวิชานาฏศิลป์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะชั้นป .หก เรามาเจอกันในเรื่องใหม่เนาะ เรื่องวิวัฒนาการดนตรีไทยนะคะ เรารู้แล้วเนาะว่า วิธีนะคะเครื่องดนตรีใช่ไหมคะ แต่ละ ภาคใช่ไหมคะของอาทิตย์ที่แล้วสี่ภาคใช่ไหมนะคะภาคเหนือ ภาคกลาง อีสาน แล้วก็ภาคใต้นะคะ เครื่องดนตรีของแต่ละภาคเนี่ยนะมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าเครื่องดนตรีที่เราเห็นนะคะ มันมาจากไหน มันเกิดขึ้นมาเมื่อไรอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปดูนะคะ วิวัฒนาการของดนตรีไทย ดนตรีไทยถ้าเรียนเห็นรูปนะคะ มันจะเป็นรูประนาดเอกกับระนาดทุ้มเนาะ ดนตรีไทยเลยนะคะ ดนตรีสี่ภาคที่เราเรียนอาทิตย์ที่แล้วนะ ดนตรีไทยเขาจะนำเอาดนตรีของภาคกลางเป็นหลักนะ ภาคกลางเนาะเป็นหลักเลยนะคะ ในวิวัฒนาการของดนตรีไทยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยเนาะว่าเครื่องดนตรีที่เราเห็นหน้าตาของมันเนี่ยนะคะ มันมาจาก อะไรยังไงนะคะ ลองมาดู จากที่เราเรียนนะคะในเรื่องของประวัติศาสตร์ หรือว่าเรื่องของวิชาสังคมใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็น นะคะ ในการแบ่งยุคสมัยใช่ไหมคะ เครื่องดนตรีก็เหมือนกันเลยค่ะ แบ่งตามยุคตามสมัยนะคะ มีตั้งแต่สมัยสุโขทัย เห็นไหมคะ เหมือนในวิชาประวัติศาสตร์ไหมคะ เนาะ เครื่องดนตรีมันก็จะเกิดขึ้นมานะคะ เป็นยุคเป็นสมัยเหมือนคนเราเลยนะคะ เราลองมาดูในยุคสมัยแรกเลยนะคะ คือสมัยสุโขทัยนะคะ วิวัฒนาการดนตรีอันแรกเลยนะคะ คือสมัยสุโขทัยเนาะ เขาสันนิษฐานนะคะว่ามีวงดนตรีไทยดังนี้ อ่ะ มาดูวงที่หนึ่งนะคะ วงที่หนึ่งเลยคือวงบรรเลงพิณนะคะ วงบรรเลงพิณจะประกอบด้วยผู้บรรเลงเพียงหนึ่งคน เหมือนในตัวอย่างในรูปเลยค่ะนะคะ มีผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังเล่นเครื่องดนตรีนะคะ ผู้บรรเลงเพียงหนึ่งคนนะคะ จะทำหน้าที่ดีดพิณนะคะ และก็ขับร้อง ลักษณะคล้ายกับการขับรำนำนะคะ ขับรำนำ รำนำก็คือการร้องเพลงนั่นแหละนะคะ แต่สมัยก่อนเขาจะเรียกว่ารำนำนะคะ มีคนเล่นเพียงคนเดียวนะ สมัยก่อนนะคะ เขาเรียกว่าวงบรรเลงพิณนะคะ อ่ะทีนี้มาดูต่อในสมัยสุโขทัยค่ะวงที่สองนะคะวงที่สองของสมัยนี้ก็จะเป็นวงขับไม้นะวงขับไม้ จะประกอบด้วยผู้บรรเลงสามคนค่ะนะคะเหมือนในรูปสามคนได้แก่คนขับลำนำคนสีซอสามสายแล้วก็คนไกวบันเดาะนะคะอ่ะคนกลางตรงนี้นะคะคนขับลำนำจะทำหน้าที่ นะคะในการร้องนะคะในการร้อง มีคนสีซอสามสายตรงนี้เรียกว่าซอสามสายนะคะคนนี้เนาะแล้วก็คนไกวบันเดาะบันเดาะลักษณะเนาะมันจะมีเป็นหนังนะคะหนังหน้ากองทั้งสองด้านอย่างนี้ นะคะ เขาจะหุ้มหนังหน้ากองสองด้านแล้วก็เวลาเล่นเขาจะไกวนะคะไกวบันเดาะในสมัยก่อนนะคะเป็นเครื่องดนตรีเรียกว่าคนไกวบันเดาะนะคะ อ่ะ วงที่สาม วงที่สามที่เราจะเจอในสมัยสุโขทัยค่ะ อ่ะมาดูมันจะมีการ แบ่งลักษณะนะคะวงปี่พาทย์เครื่องห้าอ่าวงปี่พาทย์เครื่องห้ามีสองประเภทนะคะสองประเภทก็คือวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา อ่าซ้ายมือนะคะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ถ้าขวามือก็จะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักอ่านะคะทำไมถึงชื่อเป็นแบบนี้นะคะเพราะเนาะลองดูสังเกตดูซ้ายมือนะคะอย่างเบาเครื่องนะคะเครื่องดนตรีจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าเครื่องดนตรีจะมีห้าชิ้นนะคะห้าอย่างเนาะมันจะมีลักษณะที่เล็กและมีน้ำหนักที่เบานะคะน้ำหนักที่เบา ยกตัวอย่างเช่นมีปีใน นะคะปีในเป็นเครื่องเป่าเนาะ กลองชาตรีนะคะกลองชาตรีเป็นเครื่องตีนะคะมีสองลูก ต่อมาเป็นทับหรือว่าโทนนะคะอันนี้ก็เครื่องตีเหมือนกันต่อไปเป็นชิงนะคะชิงนี่เคยเห็นอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะชิงก็เป็นเครื่องตี สุดท้ายแล้วนะคะก็คือฆ้องคู่นะฆ้องคู่ก็เป็นประเภทตีนะคะฆ้องคู่ ลักษณะทั้งห้าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่มีน้ำหนักเบา นะคะ อ่ะแล้วมาดูฝั่งที่เป็นเครื่องห้าอย่างหนักอ่าอย่างหนักอย่างหนักเลยก็คือเครื่องดนตรีนะคะมีห้าชิ้นเหมือนกันนะคะแต่จะมีขนาดที่ใหญ่ น้ำหนักที่หนักใช่ไหมคะเขาเลยเรียกว่าเครื่องห้าอย่างหนักเนาะอ่ะลองมาดู ปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักก็จะมีปีในนะคะปีในเหมือนเดิมนะคะกองทัดอ่ะกองทัดจะมีหนึ่งลูกนะคะตะโพนตะโพนก็เป็นเครื่องตีนะคะตะโพน ต่อไปเป็นฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่นะคะ มีน้ำหนักที่หนักและใหญ่มากนะคะ แล้วก็ฉิ่งยังคงเดิมนะคะ อันนี้คือวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักนะ นักเรียนสังเกตเห็นนะคะ ส่วนมากจะมีเครื่องดนตรีประเภทเป่ากับประเภทตี ใช่ไหมคะ มีเป่ากับตีเนาะ ในสมัยสุโขทัยนี้นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหม มันมียังไม่มีระนาดนะคะ ยังไม่มีระนาดเกิดขึ้นมาเลยนะ สมัยนี้นะคะ อ่ะ วงสมัยสุโขทัยจะมีอยู่สามวงใช่ไหมนะคะ เมื่อกี้ผ่านมาแล้วนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ สมัยอยุธยา สมัยที่สองแล้วนะคะ สมัยอยุธยา สมัยอยุธยานี้นะคะ วงดนตรีไทยนะคะ จะมีเลยหนึ่งคือวงปี่พาทย์นะคะ จะมีวงปี่พาทย์เกิดขึ้นมาในสมัยอยุธยานะคะ มีลักษณะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้า เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ แบบเดียวกับสมัยสุโขทัยเลย และจะมี อ่า ใหญ่ๆตรงนี้ รูปตรงนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะ วงปี่พาทย์เครื่องห้าในสมัยสุโขทัยจะมีรูปนะคะ ลักษณะของเครื่องดนตรีอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอมาสมัยอยุธยานะคะ เขาก็จะเพิ่มเอาระนาดเอกเข้ามานะคะ ระนาดเอกจะเพิ่มเข้ามาในสมัยอยุธยานะคะ ต่อไป อ่า นะคะ ในวงนะคะ มโหรีก็จะเกิดขึ้นในสมัยอยุธยานะคะ เป็นวงดนตรีที่นะคะ รวมเอาการบรรเลงพิณ อ่า การบรรเลงพิณตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ การขับไม้นะคะ ซึ่งมีมาแต่โบราณเข้าด้วยกันนะคะ เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยอยุธยา อ่า จะมีเครื่องดนตรีสี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้นคือซอสามสาย เห็นหน้าตาแล้วเนาะ กระจับปีนะคะ กลับพวง กลับพวงจะอยู่ข้างบนนี้นะคะ ผู้ขับร้องจะเป็นผู้ตีกับพวงนะคะ คนร้องจะมีหน้าที่สองหน้าที่ก็คือมีหน้าที่ร้องกับตีกลับพวงนะคะ และทับหรือว่าโทนตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องควบคุมจังหวะ ต่อมาได้พัฒนาเป็นวงมโหรีเครื่องหกนะคะ เมื่อกี้เครื่องสี่มีสี่เครื่องเนาะ พัฒนาเป็นวงมโหรีเครื่องหกนะคะ โดยเพิ่มเครื่องดนตรีอีกสองชิ้นนะคะ คือรำมนา อ่า ที่อยู่คู่กับโทนหรือว่าทับนี่นะ นะคะ สำหรับตีกำกับจังหวะคู่กับทับนะคะ สมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าโทนรำมนานะคะ เรียกพร้อมกันเลยคือโทนรำมนานะคะ และก็มีขลุ่ยเพิ่มเข้ามาเป็นหกชิ้นนะคะ วงมโหรีเครื่องหกเนาะ หกชิ้นตรงนี้นะคะ อ่าทีนี้นะคะ เราจะ เห็นว่ารัชสมัยนะคะ สมัยแรกคือสมัยสุโขทัย อันที่สองอยุธยา และอันที่สามก่อนที่จะถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ก็คือสมัยธนบุรีนะคะ กรุงธนบุรีเนาะ ส่วนมากในด้านของวิวัฒนาการดนตรีไทย จะยังไม่มีการนะคะ เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอะไรมากนะคะ จะมีสุโขทัยกับอยุธยาเป็นหลักเนาะ เราเลยมาดูในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ รัตนโกสินทร์เขาจะแบ่งเป็นราชการอ่านะคะ ราชการเหมือนปัจจุบันเลยนะคะ ตัวเราเองนะคะ จะอยู่ในราชการที่เท่าไหร่คะ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นราชการที่สิบแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนทราบเนาะ เป็นราชการที่สิบนะคะ ครูจะไล่ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ว่าเครื่องดนตรีเนี่ยในสมัยรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่หนึ่งมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะบ้างเนาะ เราลองมาดูกันนะคะ ดนตรีไทยนะคะในสมัยนี้จะมีลักษณะและรูปแบบเหมือนสมัยอยุธยาเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เช่นที่นักเรียนเห็นนะคะในรูปเนาะ ตอนสมัยอยุธยาเราจะเห็นกองทัดตัวนี้ใช่ไหมคะ แค่ตัวเดียวใช่ไหมนะคะ แค่ตัวเดียว แต่ในรัชกาลที่หนึ่งเขาจะเพิ่มกองทัดนะคะในวงปี่พาทย์เป็นอีกหนึ่งลูกนะคะ ก็เลยกลายเป็นสองลูกมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นในวงปี่พาทย์นะคะ เขาจะมีกองทัดอยู่สองตัว นะคะ ซึ่งชื่อของกองทัดก็จะไม่เหมือนกัน เสียงของมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ชื่อเนาะ ลูกที่หนึ่งลูกแรกเนาะ เขาจะมีเสียงที่สูง เสียงสูงจะเป็นตัวผู้นะคะ ถ้าเสียงสูงจะเป็นตัวผู้ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นเสียงต่ำนะคะ เสียงต่ำจะเป็นตัวเมีย นะคะ เสียงสูงกับเสียงต่ำนะ กองทัดนะคะ เพิ่มมาในรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูในรัชกาลที่สองต่อเลยค่ะ รัชกาลที่สองนี้นะคะ สมัยนี้ถือนะคะเป็นยุคทองของการดนตรีเลยนะคะ มีการพัฒนาหลายอย่างนะคะ เช่น การนำเอาวงปี่พาทย์นะคะ มาประกอบเสภาเป็นครั้งแรกนะคะ ประกอบเสภา เสภาทั้งเรียนเรียนภาษาไทยนะคะ ก็จะมีการขับร้องการเสภาใช่ไหมคะ มีบท บทกลอน บทเสภาต่างๆ ใช่ไหมนะคะ ทั้งนี้เนาะ เพราะองค์พระมหากษัตริย์นะคะ ในรัชกาลที่สองเนาะ ทรงสนพระทัยในด้านดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่งนะคะ พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถนะคะ ในด้านดนตรีไทย ถือขนาดที่ทรงดนตรีไทยคือซอสามสายก็คือที่ผู้หญิงคนนี้เล่นนะคะก็คือซอสามสายมีซอคู่พระหัตถ์นะคะชื่อว่าซอสายฟ้าฟาดอ่านะคะจำให้ดีๆเนาะซอสามสายชื่อซอสายฟ้าฟาดนะคะอีกทั้งพระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงไทยขึ้นเพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงที่ไพเราะและอมตะมาจนถึงปัจจุบันนั้นก็คือเพลงบุหลันลอยเลื่อนนะคะเพลงบุหลันลอยเลื่อนบุหลันหมายถึงพระจันทร์ตรงนี้แหละค่ะ นะหมายถึงพระจันทร์นะคะผู้แต่งเขา ให้เพลงนี้นะคะชื่อว่าเพลงบุหลันลอยเลื่อนเนาะ เกิดขึ้นคือซอสามสายนะคะจำไว้ให้ดีเนาะ อ่าต่อไปในรัชกาลที่สามค่ะ รัชกาลที่สามเราลองมาดูซิเห็นไหมมีเครื่องดนตรีเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะรัชกาลนี้นะคะมีการพัฒนาวงปี่พาทย์นะคะขึ้นเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่อ่าเครื่องคู่โดยประดิษฐ์ระนาดทุ้ม มาคู่กับระนาดเอกนะคะประดิษฐ์ฆ้องวงเล็กมาคู่กับฆ้องวงใหญ่อ่าถ้าเราเห็นนะคะตั้งแต่แรกเลยจะมีระนาดเอกเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาใช่ไหมคะในรัชกาลที่สามนี้เขาจะเพิ่มระนาดทุ้มนะคะให้มาคู่กับระนาดเอกระนาดเอกจะมีเสียงแหลมสูง นะคะเสียงดังกังวาน ส่วนระนาดทุ้มจะมีเสียงที่นุ่มนวลและก็เบานะคะจะใช้ไม้ตีคนละอย่างนะคะคนละรูปแบบเนาะนะคะและก็ เพิ่มอะไรของวงเล็กนะคะให้มาคู่กับของวงใหญ่ใช่ไหมคะของวงเล็กของวงใหญ่เนาะให้เสียงมันเกิดความไพเราะขึ้นนะคะในวงปี่พาทย์เครื่องคู่ อ่าเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ตอนแรกมีวงปี่พาทย์เครื่องห้านะคะตอนนี้รัชกาลที่สามเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นปี่พาทย์เครื่องคู่นะคะ อ่าทีนี้มาดูต่อเลยนะคะในรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่ค่ะ รูปข้างบนนี้นะคะลักษณะเครื่องดนตรีข้างบนนักเรียนอาจจะไม่คุ้นตาเท่าไหร่เนาะนะคะเขาเรียกว่าระนาดเอกเหล็กแล้วก็ระนาดทุ้มเหล็กนะคะมีการปรับปรุงวงปี่พาทย์เครื่องคู่เมื่อกี้มีเครื่องคู่เนาะ นามาสมัยรัชกาลที่สี่นะคะจะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะคะ โดยประดิษฐ์เครื่องดนตรีเลียนแบบระนาดเอกแล้วก็ระนาดทุ้มนะคะ โดยจะใช้โลหะทำลูกระนาดและทำรังระนาดให้แตกต่างไปนะคะ เมื่อกี้เราเห็นระนาดเอกระนาดทุ้มจะเป็นไม้ใช่ไหมคะ ไม้ไผ่กับไม้เนื้อแข็ง แต่ถ้าเป็นระนาดเอกเหล็กนี่ตรงนี้นะคะ เขาจะใช้โลหะหรือว่าเหล็กเนี่ยค่ะ มีในการทำตรงนี้ ก็จะสร้างขึ้นมา เรียกว่าระนาดเอกเหล็กแล้วก็ระนาดทุ้มเหล็กนะคะ อยู่ในวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ เห็นไหม วงปี่พาทย์ขยายขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็นิยมร้องเพลงส่งให้ดนตรีรับนะคะ เรียกว่าการร้องส่ง จนกลายเป็นเพลงเถานะคะ การร้องส่งอ่ะลองมาทำความเข้าใจกับคำว่าการร้องส่งก่อนเนาะ สมัยนี้นะคะจะมีการร้องเพลงเพิ่มเข้ามาในวงดนตรีนะคะ การร้องส่งเนาะ เพลงที่เราฟังปัจจุบันเนี่ยนะคะ นักเรียนจะได้ยินทั้งเสียงดนตรีแล้วก็เสียงคนร้องใช่ไหมคะ แต่มันจะมีแยกอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีแต่เสียงดนตรีนะคะ ไม่มีคนร้องก็คือเรียกว่าเพลงบรรเลง เพลงบรรเลงนะคะ การร้องส่งเนี่ยนะคะ ร้องส่งก็คือจะมีคนร้องนะคะ ขึ้นก่อน คนร้องพอร้องเสร็จก็จะส่งให้ดนตรีรับ ดนตรีก็จะเล่นนะคะ ตอนหลังถ้าร้องร้องจบแล้วดนตรีก็จะเล่นเล่นไปนะคะ หรือบางเพลงก็จะมีทั้งร้องแล้วก็ทั้งร้องแล้วก็ดนตรีนะคะ เขาจะเรียกว่าการคลอนะคะ ศัพท์สังคีตที่เราเรียนแล้วเนาะ ก็จะเรียกว่าการคลอ จะมีทั้งคนร้องแล้วก็ทำนองเพลงนะคะ คลอไปด้วยกันนะคะ จนกลายเป็นเพลงเถา อ่า เพลงเถาคือเพลงอะไร ชื่อเพลงหรือเปล่านะคะ ใช่ชื่อเพลงหรือเปล่าเนาะ เพลงเถานะคะ ง่ายๆเลย อ่า เพลงเถาเนาะ เพลงเถาก็จะเป็นเพลงที่มีจังหวะสามชั้นนะคะ เราเรียนในเรื่องของจังหวะเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีจังหวะสามชั้น จังหวะสองชั้น และจังหวะชั้นเดียวนะคะ ในหนึ่งเพลงเนี่ยนะคะ มันจะมีทั้งสามจังหวะ คือจังหวะสามชั้น สองชั้น และชั้นเดียวอยู่ในหนึ่งเพลง เขาเลยเรียกว่าเป็นเพลงเถานะคะ และสุดท้ายเลยก็คือมีวงเครื่องสายเกิดขึ้นนะคะ วงเครื่องสายก็คือตรงนี้จะเข้ ซอด้วง ซออู้นะคะ เครื่องสาย จะเป็นประเภทสีกับประเภทดีด ตอนแรกๆจะมีประเภทเป่ากับประเภทตีใช่ไหมคะ อ่า ในช่วงนี้ก็จะมีจะเข้ซอด้วงซออู้เพิ่มเข้ามานะคะ อ่า ทีนี้เราลองไปดูนะคะ ในรัชกาลที่ห้าต่อเลยค่ะ อ่า รัชกาลที่ห้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ PowerPoint ครูมันไม่ไป แป๊บหนึ่ง รัชกาลที่ห้า อ่ะ นักเรียนอย่าเพิ่งจดเนาะ ให้นักเรียนฟังก่อนแล้วนักเรียนค่อยไปย้อนหลังนะคะ ดูไลฟ์สดจดทีหลังเลย ไม่อย่างนั้นจะไม่ทันนะคะ อ่า รัชกาลที่ห้าต่อเลยนะคะ รัชกาลที่ห้า <coughs> ในรัชกาลนี้นะคะ ได้มีการปรับปรุง อ่า ปรับปรุงวง วงปี่พาทย์ขึ้นใหม่นะคะ ส่วนมากจะมีแต่วงปี่พาทย์เนาะ วงปี่พาทย์ขึ้นใหม่ชนิดหนึ่งเรียกว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ อ่า วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เป็นยังไง ชื่อเหมือนไดโนเสาร์เลยใช่ไหมนะคะ แต่ไม่ใช่เนาะ สำหรับใช้บรรเลงประกอบการละคร การแสดงละครดึกดำบรรพ์ อ่า ชื่อของละครเขาเรียกว่าละครดึกดำบรรพ์ วงดนตรีหรือว่าวงปี่พาทย์เนี่ยนะคะ เขาเลยเรียกเหมือนกับละครเลยก็คือดึกดำบรรพ์นะคะ ซึ่ง ซึ่งจะใช้เครื่องดนตรีนะคะ ที่มีเสียงทุ้มนุ่มนวล กับเพิ่มเครื่องดนตรีบางอย่างเข้ามาใหม่นะคะ เครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์จึงประกอบด้วยระนาดเอกแล้วนะ ฆ้องวงใหญ่ ระนาดทุ้ม ระนาดทุ้มเหล็กนะคะ ขลุ่ย ซออู้ ฆ้องหุ่ย อ่า อันนี้ฆ้องหุ่ยนะคะ ฆ้องเจ็ดใบนะคะ ฆ้องหุ่ยข้างบนนี้เลย นะ ฆ้องหุ่ยนะคะ จะมีอยู่เจ็ดใบ ลักษณะจะคล้ายๆกับฆ้องบ้านเราเนาะ แต่มันจะมีขนาดเจ็ดใบด้วยกันนะคะ เสียงมันก็จะมีเสียงสูงเสียงต่ำที่ไล่ระดับกันนะคะ แล้วก็กองตะโพน อ่ะ มีตะโพนก่อน ตะโพน กองตะโพน แล้วก็เครื่องกำกับจังหวะ กองตะโพนดูข้างบนฝั่งนี้นะคะ กองตะโพน ถ้าเราเห็นเขาจะเอาตะโพนนะคะ สองลูกนี่นะ มันเป็นตะโพน แล้วเขาเอามานอน อย่างนี้นะคะ มาใส่ขาตรงนี้ ตะโพนเขาจะใช้มือนะคะ แต่อันนี้เป็นกองตะโพนจะใช้ไม้สองด้านนี้นะคะ ใช้ไม้ในการตีนะคะ เรียกว่ากองตะโพน รัชกาลที่ห้าจะเกิดละครดึกดำบรรพ์ แล้วก็วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะคะ ในวงนี้ อ่ะทีนี้ ลองมาดูนะคะรัชกาลที่หกอ่า รัชกาลที่หกต่อเลยค่ะ รัชกาลที่หกนะคะจะมีวงปี่พาทย์มอญอ่าวงปี่พาทย์มอญเกิดขึ้นนะคะนิยมประโคมในงานศพปี่พาทย์มอญนะคะ มีปี่พาทย์หลายวงเลยปี่พาทย์มอญเกิดขึ้นใน รัชกาลที่หกนิยมประโคมในงานศพนะคะมีการนำเอาอังกะลุง นะคะอังกะลุงจากอินโดนีเซียมาดัดแปลงและปรับปรุงใหม่จนถือเป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งอังกะลุงนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาครูจะเอาเครื่องดนตรีมาให้ดูเนาะจะเป็นประเภทจะใช้เขย่านะจ๊ะนะคะใช้มือเขย่าแทนนะให้เกิดเป็นเสียง นะคะแล้วก็มีวงเครื่องสายผสมเกิดขึ้นโดยมีการนำเอาขิมนะคะตรงนี้ที่การ์ตูนตัวนี้เล่นอยู่นะคะก็คือขิมเรียกว่าขิมเป็นเครื่องตีนะนะคะออร์แกนออร์แกนอยู่ในดนตรีสากลนะคะมาใช้ในวงเครื่องสายหรือว่ามาผสมในวงเครื่องสายนะคะก็จะเกิดเป็นวงเครื่องสายผสมเอาขิมมาผสมก็จะเกิดเป็นวงเครื่องสายผสมขิม นะคะออร์แกนก็จะเป็นเครื่องสายผสมออร์แกนนะคะในรัชกาลที่หกนี้นะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูใกล้จะจบแล้วนะคะในรัชกาลที่เจ็ดจนถึงปัจจุบันจนถึงรัชกาลที่สิบเรานะคะ อ่าดูรัชกาลที่เจ็ดนะเรื่องนี้จะยาวนิดนึงนะคะ พระราช พระบาทสมเด็จนะคะพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนะคะสนพระทัยทางด้านดนตรีไทยมากเช่นกันในรัชกาลที่เจ็ดนะพระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลงไทยที่ไพเราะไว้ถึงสามเพลงนะคะสามเพลงก็คือเพลงโหมโรงขึ้นกระทบฝั่งนะคะนี่คือดนตรีเพลงของดนตรีไทยนะโหมโรงขึ้นกระทบฝั่งสามชั้นนะคะขึ้นนะต่อด้วยสามชั้นก็คือเพลงที่มีจังหวะช้าใช่ไหมคะสามชั้นเนาะต่อไปเพลงที่สองคือเพลงเขมรละอองค์เขมรละอองค์วงเล็บเถาเพลงนี้จะเป็นเพลงเถาจะมีทั้งสามชั้นสองชั้นและก็ชั้นเดียวนะคะเพลงเถาที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้แล้วเนาะ และเพลงที่สามเพลงสุดท้ายคือเพลงราตรีประดับดาวนะคะราตรีประดับดาวเถาเหมือนกันเลยมีสามชั้นสองชั้นและชั้นเดียวในหนึ่งเพลงนะคะดนตรีนะคะมีการพัฒนารูปแบบและอื่นๆจากเดิมให้สมบูรณ์นะคะขึ้นไปซึ่งมีการหยุดชะงักไปบ้างช่วงเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะการปกครองจนกระทั่งปัจจุบันได้มีการส่งเสริมและอนุรักษ์ดนตรีไทยมากขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตเนาะรัชกาลที่เก้านะคะที่เราเห็นเนาะนะคะส่วนมากพระองค์ท่านจะแต่งเพลงใช่ไหมคะที่นักเรียนได้ยินเนาะเพลงพระราชนิพนธ์ต่างๆเพลงใกล้รุ่งนะคะส่วนมากจะเป็นเพลงที่มีการผสมผสานของสากลเข้ามานะคะและจะมี เครื่องดนตรีนะคะที่พระองค์เล่นเนาะก็คืออะไรนะแซกโซโฟนใช่ไหมคะเนาะถ้านักเรียนสังเกตดูในข่าวในอะไรก็ตามนะรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบก็เหมือนกันคล้ายๆกับรัชกาลที่เก้าเลยนะคะส่วนมากเนาะจะเป็นพระอะไรนะพระเทพใช่ไหมที่ทรงดนตรีไทยอยู่บ่อยๆนะถ้าเรียนดูข่าวในพระราชสำนักนะคะเขาก็จะมีการอนุรักษ์ดนตรีไทยเนาะมีการส่งเสริมมีการให้เรียนมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเครื่องดนตรีมันก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัยใช่ไหมคะจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็มีอยู่นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะพัฒนารูปแบบตามยุคตามสมัยตามเวลาใช่ไหมคะสมัยตอนนี้ก็จะมีการนำอะไร วงดนตรีสากลนะคะเข้ามาผสมผสานกันนะคะแบ่งขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะพัฒนาการไปเรื่อยๆเนาะ อ่าทีนี้ เราเรียนในเรื่องของ วิวัฒนาการดนตรีไทยนะคะทั้งสี่ยุคสี่สมัยแล้วนะคะตั้งแต่สมัยสุโขทัยใช่ไหมคะ สมัยอยุธยาธนบุรีใช่ไหมคะธนบุรีเราข้ามไปเลยเพราะมันไม่มีการพัฒนาอะไรมากใช่ไหมคะและรัชกาลสุดท้ายคือ และยุคสมัยที่สี่ก็คือ ยุคอะไรรัตนโกสินทร์ซึ่งมีอยู่สิบราชการใช่ไหมคะ อ่าโอเค ถ้านักเรียนคนไหนที่นะคะ นักเรียนฟังไม่ทันนะคะหรือไม่เข้าใจในแต่ละยุคสมัยนะให้นักเรียนไปย้อนดูคลิปได้เลยนะคะทีนี้ คำสั่งนะคะครูจะให้นักเรียนทำงานนะคะให้เขียนแผนผังความคิดนะคะวิวัฒนาการดนตรีไทยสมัยรัตนโกสินทร์อ่าเหมือนงานครั้งที่แล้วเลยนะคะครั้งที่แล้วครูให้ทำ mind map ใช่ไหมคนไหนยังไม่ได้ส่งคะ นักเรียนรีบส่งเลยนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะเราจะมีการสอบเก็บคะแนนนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะไม่มีคะแนนเก็บนะนักเรียนคนไหนที่รู้ตัวว่ายังส่งงานไม่ครบนะคะให้รีบส่งเลยนะและงานอันนี้งานสุดท้ายก่อนที่เราจะสอบกลางภาคนะคะก็คือให้นักเรียนเขียนแผนผังอธิบายนะคะเอาแค่สมัยรัตนโกสินทร์นะ นะคะดูดีๆนะในสมัยรัตนโกสินทร์แค่นั้นนะคะจะมีอยู่สิบราชการใช่ไหมนักเรียนไปทำแผนผังความคิดคล้ายๆกับ mind mapping ค่ะแต่จะโยงออกมาเป็นราชการแต่ละราชการนะคะให้ทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะทำในกระดาษ เอ สี่ เนาะตกแต่งให้สวยงามนะคะและครูมี คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะคือกลุ่มส่งงานวิชานาฏศิลป์คนไหนที่ไม่ได้ส่งนะคะบางคนยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยค่ะนะคะให้นักเรียนไปดูให้เรียบร้อยสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วเข้าไปส่งงานเลยค่ะในกลุ่มงานวิชานาฏศิลป์นะคะตั้งแต่งานอัดคลิปวิดีโอใช่ไหมคะขับร้องเพลงลาวดวงเดือนอันนี้ก็ส่งยังไม่ครบนะคะในชั้นป .หก เนาะเนาะวันนี้ครูก็นะคะไม่มีอะไรแล้วนะคะในเรื่องของวิวัฒนาการดนตรีครูขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะและทำงานส่งครูให้เรียบร้อยนะคะวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันในคาบหน้าอาทิตย์หน้าสอบกลางภาคให้นักเรียนไปทบทวนให้ดีๆตั้งใจสอบนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย